ก็เรียกไงการฟังนี่คือเขาหันใจ บ่ให้เฝ้าล่ำขึ้นแต่ว่าเพียงแต่ว่าคือก่อนล่ำทำนองเฮาเนี่ยมันยาวอยู่แล้วเนาะ มันกระชับอยู่แล้วนะแต่เลยพอต้องเฝ้า น้ำหมอกที่เฮาหายใจ หายใจเขาเป็นๆก็เราก็ปล่อยออกมา ให้มันชัดเจน คนจังสิบ่ได้เดาหน้าเขาก็จังสิบ่ได้ว่าโอ้ยบางทีมันลำบากจังไดว่าเขาก็สิบ่ได้ว่าแม่นบ่ลูก การฟ้อน มักผู้ใดเขาผู้เบิ่งผู้นั้นเพราะว่าจริงๆแล้ว ฟ้อนแบบหมอลำมันบ่มีแม่บท มันเป็นการฟ้อนอิสระตาม ความรู้สึกแล้วก็เสียงดนตรี หมอลำนี่คือ ความเป็นบ้านๆความมวลนะฮะมันสิบ่ได้มีคือนาฏศิลป์ไทยว่า วงสูงวงกลางวงต่ำมันบ่ได้มีคือมันเป็นอิสระเพราะว่าเขาบ่ได้มีแม่บทคือมันถ่ายทอดจากความเป็น บ้านนอกคอกหน้าเอาแต่ความมามวลซื่อๆแต่ ก็บ่มาสิเฮ็ดเล่นนี่ แต่ว่าบ่มีแม่บทก็ตามแต่ว่าก็บ่แม่นให้เฮ็ดเล่นเขาก็ต้องสุดไม้สุดมือแบบไหนสายตาเขาก็ต้องมองแบบตามมือสิมือรุ่นเดี๋ยวพ่อจะมาสอนการฟ้อน ขยันฟ้อนขยันล่ำ ตอนนี้เวลาสอนน่าสิบ่หลายแต่ว่าทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ใน YouTube เข้าใจบ่ลูก
เอาไม้ไปขึ้นเขาเนี่ยแหละเยโกเก็บของเด้อเก็บอุปกรณ์เขาไป มื่อนี้ปลาร้าที่ยังกินวันนี้แม่รัฐทำอะไรกินครับ โอ้ยไข่โพโลพี่เล่ ไข่พะโล้นะครับนี่คือเป็นครัวของหมอลำใจเกินร้อย พี่น้องแม่ครัวเขาก็หลายปีนี่ตั้งทีมหางเครื่องได้ทีมหนึ่ง <laughs> อร่อยไหมลูก แซ่บบ่ แซ่บ อันนี้คือเป็นพื้นที่โรงอาหารแล้วก็ใช้เป็นห้องเรียนด้วยนะครับฝากประชาสัมพันธ์ฮอดแม่แม่พี่พี่ FC แฟนครับถ้าอยากมาเลี้ยงอาหารลูกๆก็ ช่วงผมแนะนำว่าช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นเด็กๆจะกินนะครับช่วงเช้าเขาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ นะครับขอบพระคุณทุกคนที่เพิ่น ขอคิวมาว่าแม่อยากมาเลี้ยงเขาแต่ว่าอยากเจอบอยศิริชัยมือใดอยู่บ้านแม่สิไปเลี้ยงลูกๆก็สั่นขอบพระคุณหลายๆครับ ครัวนี่เป็นโรงอาหาร นะครับเลี้ยวเบิ่งเข่าเนี่ยพุ่นนะ อาหารการกินแต่ละมื้อ พี่น้องคิดเบิ่งโลดว่าหมู่เจ้าเอาบุญมื้อหนึ่งเนี่ย หมู่เจ้ายากส่ำใด อันนี้เอาบุญ 2 เดือนเด้นี่ เลี้ยงเกียร์กันอยู่ 2 เดือน <laughs> ครับผม โอเค เดี๋ยวถือไปให้พ่อหม่องสวดมนต์นำนะครับ ขอบคุณบักฮุงมาจากร้อยเอ็ด แล้วก็ปลานะครับ มาจากแม่ของพีวิทย์ เพิ่นส่งปลามาให้ 70 กิโล เหยียบมาพร้อมนะครับ ไว้ถ้าทอดให้ลูกๆ ได้กินกับตำบักหุ่ง หรือผู้ใดอยากสนับสนุนไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ของใจเกินร้อยนะครับ ที่สิจัดกันขึ้นในวันที่มื้อฮื้อนะครับ วันที่ 11 นี่ก็คือกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ ราคา 112 บาทนะครับ เฮากะสิเตรียม มื้ออื่นกะสิ ผมสิไปงานวันแม่อยู่เซ็นทรัลขอนแก่นกับคุณแอนอรดี แล้วก็น้องเพชรน้องพลอยสิไปขึ้นเวทีอยู่เซ็นทรัลขอนแก่นประมาณช่วงบ่ายโมงนะครับ อยู่ที่ชั้น 5 นะครับ ลานกิจกรรมเซ็นทรัลขอนแก่น ประมาณบ่ายโมงนะครับ แลงมาผมก็สิมาซ้อมเด็กน้อย คุณแอนก็สิไปต่อพิษณุโลก ช่วงนี้ผมก็สิอยู่สารคามเป็นหลักนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงของการซ้อมการฟอร์มทีม